เพิ่นประชุมอยู่ตินะ นี่เพิ่นมารอเอาเงินปันผลเงิน ร.พ.ช. จ้ะพี่น้อง เงิน ร.พ.ช. เงินหมู่บ้าน เงินฝากประจำปี พอสิ้นปีแล้วเพิ่นปันผลจ้ะ ปันผลแล้วก็มีเงินหุ้น นี่จ้ะ มารอเอาเงิน นี่เพิ่นประชุมจ้ะ ประชุมแล้วก็สิปันผล รอปันผล
ยายทองกับอีน้ำไปบ้านแล้ว
อีน้ำบ่ทันได้ไป เพราะว่าเอาอีน้ำมาประชุมก่อน
ไปส่งแม่มันดีกว่า ก่อน
รับสมัครสมาชิก ผู้ใดมีกลุ่มมาแล้วนะครับ ก็เข้ามาได้เลยห้าคนครับ สำเนาบัตรประชาชน
เจ้ามากับไผ มาผู้เดียว
ครับ เข้ามาครับ รวมไปถึงนะครับ มันจะมีรุ่นพิเศษอยู่ ก็คือ
เงินปันผล หลายเนาะ คนหลายอยู่ บ่ได้เพราะ
ถ้าท่านใดนะครับ อยากจะเข้าไปอยู่กลุ่มกับเพิ่น ก็ไปถามเอา มาที่นี่
เอาแต่ที่มึงตกลงกันนี่จังใด
ก็ต้องคุยกัน เข้าใจกันแบบผมว่านั่นแหละ
จ๊ะเอ๋
ต้องดูแลกัน ถ้าผมกู้ เจ้าต้องเซ็นให้ผมเด้อ บ่เซ็นก็บ่ได้อีก เพราะอยู่ในกลุ่มอยู่รับผิดชอบเดียวกันอีก ยามเขากู้เพิ่นเซ็นให้เขา ยามเขากู้
เพิ่นตกลงกันอยู่เด้อ
ความรับผิดชอบมันก็ต้องมีด้วยกันนะครับ บัดนี้กลุ่มที่เพิ่นมีอยู่สี่คน เขาที่รับเขาก็
ให้เพิ่นประชุมจ้ะ
นะครับ ที่
ประชุม
เพิ่นบ่มาเซ็นค้ำให้ดอก
รู้จักกัน เขาไปเฮ็ดนำกัน อยู่ใกล้ๆ กัน เขาก็ไปเข้าได้ครับ อยากให้ดี จับกลุ่มมาโลดห้าคน เข้าได้ ความได้เลย ก็ยาก ยากครับ มันก็ต้องเชื่อใจกัน
ได้ยินเสียงเขาว่า
ต้องเชื่อใจเขาก็ธรรมดาละครับ มันก็ต้องธรรมดา เขาต้องช่วยกันคือเก่านั่นแหละนะครับ มีการถ่ายทอดสด
คืออันนั้นอีกแล้ววะ
บืนลงติ
มายายเฒ่าอุ้มดูมา